ดูดวงชาวราศีมีน ถ้าถูกรางวัลที่หนึ่งคุณจะรีบไปแก้บนไหม ครับใครบางคนพอถูกแล้วลืมหมดเลยไม่สนใจไม่เชื่อครับไม่มีเรื่องบังเอิญในโลกนี้เพราะฉะนั้นถ้าบนแล้วก็ต้องแก้ ครับแต่ใครบางคนบอกว่าไม่จริงข้าพเจ้าไม่ได้บน ครับผมสิ่งเหล่านี้อาจจะมาทวงคืนก็ได้นะครับเป็นความเชื่อ เพราะฉะนั้นในโชคชะตาอำนาจบุญบารมีวาสนาถ้าท่านถูกรางวัลที่หนึ่ง นะครับผมจะเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินแต่ทุกสิ่งทุกอย่างก็สามารถมาเอาทวงคืนได้ เขาให้ได้เขาก็คืนได้ ด้วยอำนาจบุญบารมีวาสนาให้ท่านวางแบบแผนถึงอนาคตตกตำแหน่งสองไม้เท้า ให้ท่านวางแบบแผนเอาไว้อย่าเจ็บซ้ำสอง ปัญหาต่างๆที่เข้ามารุมเร้ามันเจ็บปวดรวดร้าวแสนทุกข์ทรมานยังจำไม่ได้หรือยังไง ครับผมแก้บนต่างๆรีบทำครับไม่ว่าจะท่านจะบนบานศาลกล่าวอะไรไว้บางคนบนบานศาลกล่าวข้าพเจ้าจะแก้ผ้าวิ่งรอบศาล อ้าวแน่ใจนะ นะไม่บนไม่เกิด ครับผมแล้วบนแล้วดันได้ขึ้นมา ก็ช่วยไม่ได้นะต้องแก้นะ เพราะฉะนั้นการส่งมอบถ้วยทองโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลเข้ามาจัดหนักจัดเต็มก็ต้องกล้าสิครับท่านกล้าที่จะรวยท่านกล้าที่จะได้ท่านกล้าที่จะเสียท่านก็ต้องมีข้อแลกเปลี่ยนก็บอกเขาไปแล้วนี่ถ้าไม่บอกมันไม่ใช่ปัญหาแต่ถ้าท่านบนแล้วก็ต้องรีบแก้ แต่คุณจะรีบไปแก้หรือไม่คอมเมนต์บอกกัน ซ้ายสามดาบขวาสามดาบตั้งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้าจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาอำนาจบุญบารมีวาสนา แล้วผมหนึ่งไม้เท้าพลิกจากร้ายกลายเป็นดีอำนาจบุญบารมีวาสนาถึงเวลาคาบุญกุศลวาสนาสิ่งที่ใช่ สองเหรียญจะบังเกิดโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลเข้ามาจัดหนักจัดเต็ม แปดไม้เท้ามุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้าก็แปลว่าจะรวยไปเรื่อยๆจะเฮงไปเรื่อยๆแต่ว่าถ้าผิดสัญญาเทวดาฟ้าดินที่ไหนเขาจะเชื่ออีกต่อไป ครับผมการที่ท่านยื้อแย่งต่อสู้แข่งแย่งชิงดีอำนาจบุญบารมีวาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษาตกตำแหน่งเป็นผู้ให้ ยิ่งให้ยิ่งได้ยิ่งให้ยิ่งรับทรัพย์ยิ่งให้ยิ่งรวยโชคยิ่งให้ยิ่งสุขสมสมหวังดังใจหมาย เป็นไปตามแบบแผนวงล้อแห่งวัฏจักร Wheel of Fortune แล้วผมเจ้ากรรมนายเวรเข้ามาทวงคืนทุกสิ่งทุกอย่างยังมีงูมาป้องกัน แต่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างแล้วเกิดขึ้นแล้วกลับไม่เชื่อทีนี้แหละไม่เหลือมิตรแม้แต่คนเดียวเทวดาแม้แต่องค์เดียวก็ไม่อยู่ เพราะฉะนั้นรีบแก้บนรีบแก้ไขรีบปรับปรุงในโชคชะตาแล้วแต่ท่านครับคอมเมนต์บอกกันมา การยืนหยัดต่อสู้แข่งแย่งชิงดีอำนาจบารมีวาสนารายได้ของท่านจะสูงเป็นพิเศษ ด้วยบุญกุศลวาสนาอันยิ่งใหญ่เกรียงไกรจะเจริญรุ่งเรืองขึ้นมาทันทีทันใดชะตาชีวิตจะรับทรัพย์โดยโชค ด้วยบุญกุศลวาสนาเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษาดวงชะตาจะเปิด ครับผมถูกใจคลิปนี้กด Super Thanks Super Sticker ให้ติปให้ค่าครูทางช่องได้ ครับผมอำนาจบุญบารมีวาสนาตกตำแหน่งตัวท่านแล้ว
ดวงชะตาราศีมีน เพซิส ประจำเดือน ในเดือนที่กำลังจะมาถึงนี้ชาวราศีมีนจะพบกับการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญในหลายด้านของชีวิต โดยเฉพาะในเรื่องของการงานและการเงิน ด้วยอิทธิพลของดาวพฤหัสบดีที่โคจรเข้าสู่ตำแหน่ง ที่เป็นมงคล ส่งผลให้ชาวราศีมีนมีโอกาสก้าวหน้าในหน้าที่การงานอย่างชัดเจน ด้านการงาน เดือนนี้ถือเป็นจังหวะทองของชาวราศีมีนในการแสดงศักยภาพผู้ที่ทำงานประจำ จะได้รับความไว้วางใจจากผู้บังคับบัญชาให้รับผิดชอบโครงการสำคัญแม้งานจะหนักและท้าทายแต่ด้วยความรอบคอบและไหวพริบที่ดีจะทำให้สามารถจัดการทุกอย่างได้ลุล่วงด้วยดีส่งผลให้ได้รับคำชื่นชม และการยอมรับจากเพื่อนร่วมงานอาจมีโอกาสได้เลื่อนตำแหน่งหรือปรับเงินเดือนในช่วงต้นปี สำหรับผู้ที่ทำธุรกิจส่วนตัวจะพบกับโอกาสในการขยายกิจการหรือเริ่มต้นโครงการใหม่ๆลูกค้าเก่า จะแนะนำลูกค้าใหม่ ให้ทำให้ฐานลูกค้าขยายวงกว้างขึ้น ควรใช้โอกาสนี้ในการพัฒนาผลิตภัณฑ์หรือบริการให้ตอบโจทย์ความต้องการของตลาดมากขึ้น ด้านการเงิน ด้วยอิทธิพลของดาวเสาร์ที่ส่งผลดีต่อด้านการเงิน ทำให้มีโอกาสได้รับผลตอบแทน จากการลงทุนในช่วงที่ผ่านมารายได้จะเข้ามาจากหลายทางทั้งจากงานประจำและรายได้เสริมอย่างไรก็ตามควรระมัดระวังเรื่องการใช้จ่ายเพราะจะมีรายจ่ายที่ไม่คาดคิดเกี่ยวกับบ้านหรือทรัพย์สินในครอบครัว การลงทุนในช่วงนี้ควรเน้นการวางแผนระยะยาวหลีกเลี่ยงการเสี่ยงโชค หรือการลงทุนที่มีความเสี่ยงสูงควรแบ่งเงินส่วนหนึ่งไว้เป็นเงินสำรองฉุกเฉินและอีกส่วนไว้สำหรับการลงทุนที่มั่นคง ด้านการค้าขาย สำหรับผู้ที่ประกอบธุรกิจค้าขายจะพบว่ายอดขายเติบโตขึ้นอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะสินค้าที่เกี่ยวกับความงามสุขภาพหรือผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวข้องกับการดูแลตัวเองช่องทางออนไลน์จะสร้างรายได้ได้ดีกว่าปกติควรใช้โอกาสนี้ในการทำการตลาดผ่านโซเชียลมีเดียให้มากขึ้น การทำโปรโมชั่นหรือจัดกิจกรรมส่งเสริมการขายในช่วงต้นเดือนจะได้ผลตอบรับที่ดีลูกค้าเก่าจะกลับมาซื้อซ้ำ และแนะนำต่อควรเน้นการสร้างความประทับใจ และรักษาคุณภาพของสินค้าและบริการให้คงที่ สิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้น ในช่วงกลางเดือนจะมีการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญที่เกี่ยวข้องกับการทำงาน หรือธุรกิจอาจได้รับข้อเสนอให้ร่วมงานกับพันธมิตรทางธุรกิจรายใหม่ หรือมีโอกาสในการขยายธุรกิจไปยังพื้นที่ใหม่ การตัดสินใจในช่วงนี้จะส่งผลกระทบต่อความก้าวหน้าในระยะยาว ด้านความสัมพันธ์ในที่ทำงาน จะได้พบกับบุคคลที่มีอิทธิพลต่อความก้าวหน้าในอาชีพควรรักษาความสัมพันธ์ที่ดีและแสดงความจริงใจในการทำงานร่วมกันการเรียนรู้ทักษะใหม่ๆ หรือเข้าร่วมการอบรม จะเป็นประโยชน์ต่อการพัฒนาตนเองในระยะยาว ข้อควรระวัง แม้ดวงโดยรวมจะอยู่ในเกณฑ์ดีแต่ควรระมัดระวังเรื่องการตัดสินใจที่เกี่ยวข้องกับการเงินในช่วงปลายเดือนไม่ควรรีบร้อนลงทุน หรือทำสัญญาสำคัญโดยไม่ศึกษาข้อมูลให้รอบด้านควรปรึกษาผู้เชี่ยวชาญหรือคนที่ไว้ใจได้ก่อนตัดสินใจเรื่องสำคัญ ในด้านสุขภาพควรระวังความเครียดจากการทำงานที่หนักเกินไปควรหาเวลาพักผ่อนและออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอการดูแลสุขภาพจิตใจก็มีความสำคัญไม่แพ้กันอาจลองฝึกสมาธิหรือหากิจกรรมผ่อนคลายที่ช่วยให้จิตใจสงบ คำแนะนำพิเศษ หนึ่ง ควรวางแผนการเงินอย่างรอบคอบแบ่งสัดส่วนรายได้สำหรับการออมการลงทุน และค่าใช้จ่ายให้ชัดเจน สอง พัฒนาทักษะที่จำเป็นสำหรับการทำงานในอนาคตโดยเฉพาะด้านเทคโนโลยีและการสื่อสาร สาม สร้างเครือข่ายทางธุรกิจและรักษาความสัมพันธ์ที่ดีกับพันธมิตร สี่ ใส่ใจเรื่องสุขภาพและการพักผ่อนให้เพียงพอ ห้า เปิดใจรับฟังความคิดเห็นและคำแนะนำจากผู้อื่น สรุป เดือนจะเป็นช่วงเวลาแห่งโอกาสและความท้าทายสำหรับชาวราศีมีนด้วยอิทธิพลของดวงดาวที่เป็นมงคล ส่งผลให้มีโอกาสก้าวหน้าในหน้าที่การงานและการเงินแต่ความสำเร็จจะเกิดขึ้นได้ต้องอาศัยความรอบคอบความขยันและการวางแผนที่ดีการรักษาสมดุลระหว่างการทำงานและการพักผ่อนจะเป็นกุญแจสำคัญที่นำไปสู่ความสำเร็จในระยะยาว ในเดือนนี้ชาวราศีมีนจะได้พบกับช่วงเวลาที่เต็มไปด้วยพลังงานด้านความรักและความสัมพันธ์ ที่น่าสนใจดาวพฤหัสบดีที่โคจรผ่านตำแหน่งที่สำคัญจะส่งผลให้ชาวราศีมีนมีเสน่ห์ และความมั่นใจในตัวเองเพิ่มมากขึ้น การแสดงออกทางอารมณ์ และความรู้สึกจะเป็นไปอย่างลึกซึ้งและจริงใจ ซึ่งจะส่งผลดีต่อความสัมพันธ์ทั้งที่มีอยู่แล้ว และที่กำลัง จะเกิดขึ้นใหม่ สำหรับชาวราศีมีนที่มีคู่ครองแล้วเดือนนี้จะเป็นช่วงเวลาแห่งการเติบโตทางความสัมพันธ์ที่แข็งแกร่งขึ้นคู่ครองของคุณจะแสดงความรักและความห่วงใยผ่านการกระทำมากกว่าคำพูดทำให้คุณรู้สึกอบอุ่น และมั่นคงในความสัมพันธ์อย่างไรก็ตามอาจมีช่วงที่ความเห็นไม่ตรงกันบ้างในเรื่องการใช้จ่ายหรือการวางแผนอนาคตแต่ด้วยความเข้าใจและการสื่อสารที่ดีทุกปัญหาจะคลี่คลายลงได้ในที่สุดการใช้เวลาทำ กิจกรรมร่วมกันเช่นการท่องเที่ยว หรือการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ ด้วยกันจะช่วยเสริมสร้างความผูกพันให้แน่นแฟ้นยิ่งขึ้น ส่วนชาวราศีมีนที่โสดดวงความรักในเดือนนี้จะสดใสเป็นพิเศษ คุณจะได้พบเจอผู้คนใหม่ๆที่น่าสนใจผ่านการแนะนำของเพื่อนหรือในสถานที่ที่ไม่คาดคิดโดยเฉพาะในช่วงกลางเดือน จะมีโอกาสได้พบคนที่ถูกใจ และมีความสนใจคล้ายคลึงกันการพูดคุยจะเป็นไปอย่างราบรื่น และมีความเข้าใจกันเป็นอย่างดีแต่ควรระมัดระวังในการเปิดใจเร็วเกินไปให้ใช้เวลาในการทำความรู้จักและศึกษานิสัยใจคอกันให้มากพอ เพราะความรักที่ดีต้องอาศัยเวลาในการเติบโต นอกจากนี้ดวงดาวยังชี้ให้เห็นว่าการดูแลตัวเองทั้งร่างกาย และจิตใจเป็นสิ่งสำคัญในเดือนนี้การออกกำลังกายการทำสมาธิหรือการหากิจกรรมที่ช่วยผ่อนคลายจะช่วยเสริมพลังงานด้านความรักให้แข็งแกร่งขึ้นความมั่นใจที่เกิดจากการดูแลตัวเองจะส่งผลให้คุณมีเสน่ห์ดึงดูดใจผู้คนรอบข้างมากขึ้น ท้ายที่สุดไม่ว่าคุณจะมีคู่หรือโสดเดือนนี้จะเป็นช่วงเวลาที่ดีในการเรียนรู้ และพัฒนาตนเองในด้านความรักการเปิดใจยอมรับความเปลี่ยนแปลงและการมองโลกในแง่ดีจะช่วยให้คุณพบกับโอกาสและประสบการณ์ที่ดีในเรื่องความรักจงเชื่อมั่นในตัวเองและปล่อยให้ความรักดำเนินไปตามธรรมชาติเพราะบางครั้งสิ่งที่ดีที่สุดมักเกิดขึ้นในจังหวะที่เราคาดไม่ถึง